見上げた夜空の星たちの光、古の思い願いがちだ声色あせろことなくと左瞳映る誰かの叫び、風に思いを月に願いを力ある限り生きてくんだ今日も。僕らの思いもいつか誰かの胸に光り続けよう、あの星のように。
สองสาม action
เอ้ย เดี๋ยว โอเค
เร็วสิ
<laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Freejack กับใครครับ
กับน้อง
<laughs> หาคนเดิมแล้วกัน ห้อง 12 ไอเทม ไปเลย เย่
สีแปนมาก
ห้องสีแป้นด้วย บางเล่นกันดีกว่า
ทำไม่ได้อะ
เฮ้ย ออกแล้ว <laughs> วิธีบักนะฮะ เดี๋ยวเข้าไม่ได้เหมือนเมื่อวาน เอามาตรงนี้ดิ ที่เดิมอ่ะ ตรงเนี้ย
ตรงไหน
แต่ตรงเนี้ย นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน
ที่เดิมตรงโต๊ะคอมอ่ะ
อ๋อ
กระจกของโต๊ะคอมอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออ ตรงนั้นแหละ
เดินตรงไปเรื่อยๆ
แล้วกดทวิตเตอร์
เรากดทวิตเตอร์
ไม่ออก
ทำไมอะ
ต้องตรงกลางๆหน่อย กลางๆกันมันเออ อย่างเงี้ย ไป ออกแล้ว
เออ
เย้ เมื่อไหร่มันจะกดวะ
สอนเขาสิ
ฮะ
วิธีการบักอย่างนี้อย่างนี้
ทำให้ดูแล้วนะครับ ทำไม่เข้าใจอีกให้ทำคลิปสอนเลยไหมฮะ สอนบั๊กอย่างเดียวเดี๋ยว ไปสักทีเถอะ เย่มาแล้ว
ไม่อธิบายอะไรหน่อยเหรอ
เอ้าทำไม ชื่อ ไม่เป็นไร ตอน Star City นะครับ Star City 4 2 ไอเทม
ไอเทมปะ เลือกทำไมไอเทม
แล้วคุณหยิบที่เลย Perfect Combo 1 ไป กับเจ้า กับ แรง เพนกวินไปกิน แม็กบูสเตอร์ เอ้ยใครอยู่ที่สองวะโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์เฮ้ย ใจ
โตอะ
ที่ <laughs> ถังขยะไปกินไม่ใช่โจ๊กเกอร์ เฮ้ยหลบ yes เอาหลบไม่โดนได้ไงวะ โอ้ยตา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 ย ฟักทองเป็นกินน่ะเออ Combo 3เฮ้ยหลบ นั่นไง ฟักทองใครวะอาลี โอ้ย ตาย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 เกลียดไอเทมที่สุดจะเล่นทำไมวะเนี่ย ผมแค่เป็นสินี่ไง อุ้ยโดนขาป้าสะดุดขาป้าโอ้ยโอ้ย โอ้โห เลยที่เกลียดมาก เก็บไอเทมไม่ได้ โหเกือบโลเลย อะไรวะเนี่ย
อาลีนำ
นำใช่ไหมฮะใช่ไหม โอ้ย น่าตีบวกของนะเนี่ย อย่าไปดำ อย่า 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 ชิ อุ้ยอีป้า ฮ่าฮ่า ข้าเสร็จข้าอีหนู โอ้ยระเบิด ลบลบ ระเบิดใครอ่ะ อีกแล้ว เอาหัวใจไปกินนะอีหนู โอ้ยโดนหัวใจบ้างแล้วใครปาใส่วะ โอ้หามองหาไม่เห็นมองไม่เห็นเห็นแล้ว อ่ะ จำเฮ้ยโอ้โห มาแรง เห็นวินมากิน เหมือนกระโดดแล้วจะช้ากว่าเดิม
เฮ้ยที่หนึ่งได้ไงเนี่ย
เออที่หนึ่งไงถามตัวเองดิ โอ้ยโอ้ย ขยะไปกินนี่หนู ขับไปแล้วนะ ว้าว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  เอ้ยมาได้ไง เฮ้ยหลบ หลบได้
ไอเท มันหายด้วยเหรอ
มีดิ อุ้ยระเบิดใคร อลีระเบิดอลี เอ้ยไม่ไม่ไม่
อธิบายหน่อยสิเกมนี้เป็นเกมอะไร
ช่างมันเห็นไปแล้ว
บ้านอะไร คืออะไร
ช่างมัน โอ้ย เอ้าที่5ได้ไงเมื่อกี้จำได้ว่าเขาที่3นี่ เฮ้ย อะไร เอาดีกว่าเอาไปเล่น speed ดีกว่าโอ้ item เล่นแล้วเซ็ง ปวดหัว
ชวน
ห้อง10
บอลเล่น
ห้อง 10โอเค บักต่อ
ไป
เอาไม่ออกวะ
ยับ
ทำไม
ไปเรียนไหมครับหรือรอคน
เอา ออกโดยไม่ต้องกดทวิตเตอร์ ว้าว ไม่รู้ น่าเบื่อ กดเร็วๆสิจ๊ะ
แล้วแต่
โอเค นั่นอะไรวะ สไตล์ตี้อีกแล้วโห เซ็ง
แพ้เลยไม่อยากเล่นเลย
ไปทีบเลยจ้ะ
อุ้ยแหลก
สม ไป เพอร์ฟา อย่าไป เพอร์ฟา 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 เอส เตอร์ โอ๊ย อุ้ยใครเตะวะ หัวห้องเตะ เตะไม่โดน บ้าเอ้ย มาไปก่อนมาไปก่อน เดี๋ยวหนึ่งรอบเต็ม ไม่โดน โดนแล้ว <laughs> เตะตูดอุ้ยโดนเตะกลับ ไอ้เวนเอ้ย
แต่ไง
ชิปกับเอพร้อมกัน เตะพี่แล้ว อุ้ย ไอ้นี่มันเล่นเตะกันนี่หว่า หัวโลเลย ไม่น่าเล่นเลยอะ เออ โอ้ย ตาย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  โชว์กากเลย Perfect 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 ไอ้นี่โดน Perfect Max Booster บ๊ายบาย อุ้ย กาก ย่า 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 มันเทพในหนูทำใจหน่อย เย้เอ้า perfect เนาะ perfect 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 อีหัวปิงปองอย่าไป เออ โย
โอ้ย
ลูกอ่อนทั้งหลายมาเลยจ้ะ โย้ยคนไทยอย่างสันติเออ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้หลบ
ฮ่าฮ่า Zero yeah ผมแม่นไหมแทงเขาผู้หญิง
โยน
โอ้ส่งไม่ทัน อีกสักรอบ ปิด เตะ
เฮ้ยทิ้งเพื่อนเยอะนะเนี่ยดูดิ
แต่ออนแค่สองคน เอาใครออนอีกคนหนึ่งอ่ะเอ้ยกดผิด
นี่แหละ
หลุด อีนี่คืออีไหนอ่ะ
เนี่ยแหละ
เอาเป็นเพื่อนมาแล้วเหรอ
น้ำมันขอ
ตามให้ทันเนี่ยนะ
เร็วๆนะ
ไปเลยนะ
เชิญ
เอ้าหลุดอีกแล้ว โอ้ย กดผิดอะไปกด escape อยู่เลยตอนนี้อยู่ ห้องไหนดีวะ
สุดท้ายเลยเหรอ
speed ห้อง 10
10 10อ่า
ใช้ตรงกัน speed ห้อง10โอเค โอเคมาต่อกันนะครับ กับเมื่อกี้นะ มาต่อกับแล้วก็มีคนเข้ามาแจมด้วยคนหนึ่งก็คือ คุณคือใครครับ
นีโน่ครับนีโน่นีโน่
อีโปเนี่ยฮะ
อะไรนะ
อีโปไงอีโปใส่ยกทรงแล้วก็ใส่เสื้อทับโอ้โห
ห้องสิกูเป็นผู้ชาย
โป๊ะ <laughs> พูดไปเลย มา นิโน่เขาโหดครับเขาตีบวกของแบบโอ้โหใช่ไหม
แพ้
โหดว่างั้น
ใช่แต่ไม่
โอ้ยชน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  คีบ
นัดนี้เดิมพันด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีมียศเสียดาวด้วย
จริงอ่ะมียศเสือดาวด้วย โอ้โหเกือบโล
ไอ้คิมไมกอดนั่นน่ะ
ชื่ออะไรนะ
อันดับสองโดนเขาแซง
อุ้ยอุ้ยตกใจ มัวดูอันดับเกือบโดนรถไฟชน อุ้ยโดนใครเตะ Excellent
อ้าวชิบหาย
อะไรฮะ
กดแม็กพุท
Combo 4 กระโดด Max Booster นี่ perfect perfect perfect
โอเคโอเค
เอา
เฮ้ยตกโลกไม่ตกอย่าตก
<laughs>
ไอ้มันตกไม่ได้อยู่แล้วนี่ด่านนี้
ตกได้
กูกำคนไปเอง
ตกได้ เคยตกแล้ว Little Girl ไปอย่างไว
อ้าว เสียดาวไปแล้วอ่ะ
เอาทำไมอะหลุดอ่ะ
มันทำไมมันอยู่อันดับโหลเลยอ่ะ
อ๋อ คีโม MG นะ
เออคิมโอมจี
Max Booster โอ้โห
เฮ้ย จะบะอุยจะบะอุยเร็ว
อะไรอุ้ยอุ้ย
อันดับสองตามตูดมาแล้วเนี่ย
จะบะอุย <laughs> ชื่อ เกียน
ชนเผ่าอะไรแน่นอนเลย
หู จะบะอุยอย่างไว
ไว้เหรอไว้เหรอ กูเข้าเส้นชัยหรือเปล่าเข้าแล้ว
อุ้ย Little Girl โหดว่ะรอด้วยดิ เอ้ย จ้า ว้า ที่สามอาลีเขาทันไหม
เอาตาม
อยู่เนี่ย
โอ้โห
อาลีเข้าไม่ทัน
นิดเดียวเอง
เข้าไม่ทัน
อันนี้ก็แคชสามคนใช่ไหม
ใช่ครับ เฮ้ย โน่โน่บักได้แล้วเห็นยัง
บักอะไรครับ
บักเข้าไปข้างนอกครับ ดูนะครับ
ไหน
ผู้ชาย
เห็นไหมครับ
ผู้ชายค่ะ <laughs> ตอบไปเลยผู้ชายค่ะ
<laughs> ออกไม่ได้ มาต่อกันเลย อย่าขออย่าดันเดิมพอละเบื่อ Stardust เอ้ยไม่ใช่ Stardust อะไรวะ star อะไรวะเมื่อกี้go second runner
เออเวลา3 2 1อ่ะ
yeah
เวลาจะเริ่มปุ๊บแบบปึ๊ดให้กดลูกศรขึ้นมันจะสปินรอบหนึ่ง
สปินใช่ป่ะ
ไม่ใช่กดค้างกดค้างแล้วมันจะไม่สปิน
อ๋อ ให้ปิดพอดีสามแล้วกดว่างั้น
เออเหมือนเทลอ่ะเหมือนเทลอุ้ยใครเปิดห้องเตะเนี่ยเปิดห้องเตะใช่ไหมเปิดเตะโอเคโอเค
เออไปเอ้ย ใครเตะวะ ไอ้โน่ปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
<laughs>
ดูเหมือนเสือดาวเอาจริงแล้วทีมโอมจี
ไปแล้ว แม็กฟักเกอร์
เอาจริงก็เร็วเว้ย
คิมโอเอ็มจีเฮ้ย little girl ใจเย็นพวก
ขอเตะตูดเสือดาวหน่อย
นี่เตะตูดโนไม่ได้สปินหมด
ไอ้อย่าเตะไม่เอาเราเตะพวกเดียวกันไม่ได้หรอก
โอเค โอเค ไม่เตะพวกเดียวกัน อาลีอยู่ไหนเนี่ยโหอาลีเกือบโลเลยเหรอ
อะไรคนเรามีพลาดกันได้
<laughs> ผิดพลาด perfect
ทางไปมัน
เอ้ยล่วง ไอ้เวน
ว้า
perfect oh yeah wow
อืมทีมอมจี
wow wow อุ้ยติด
ยอดเร็วจัด
เวน
เร็วจัด
โอ้ย อีจาบาอุยน้ำอ่ะจาบาอุยแซง อุ้ย ติด
ติดโดนเตะ
กาบอุยนี่แหละคนเตะเลยแหละ
อีจาบาอุย จาบาอุ้ย ใครเตะอาลี
โอเคนำแล้ว
โอ้โหอาลีติดแม็กบูทตาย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 เกือบโล อะไรวะเนี่ย เจอแม็กบูทมั่ง
โอ้เก่งเก่งเก่ง ไหนไม่ได้ที
มองลิเตอร์เกิลกับคิม
เตะไปรอบ
OMG ไม่เจอแล้วอะตอนเนี้ย
เฮ้ยนำแล้วนำแล้วเตะมันไปรอบนึงเกรียนไปละ
เกลียนมาก <laughs> เตะคืน เฮ้ยโอ้โหใช้เตะไม่ได้เวนเอ้ย
เร็วมากรังแกผู้หญิงอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยทำไมเขาวิ่งไปเขาวิ่งไปชิปซ้ายชิปขวาไปด้วย
เออเห็นอยู่มันไม่รู้
ทริคปะวะ เออก่อนเริ่มเกมมันจะมีทริคอะอ่านไม่ทัน
ไม่เห็นช่วยอะไรเลย
ไม่รู้
ต้องไปอ่านดู
นะครับ
ครับผม โอ้ยแหลกโอ้โหเมื่อกี้แหลกอุ้ยเอื้อติด ไปซะจาบะอุย
เฮ้ยอาจจะคว้าที่หนึ่งหรือเปล่า
รอด้วยเด้พวกนาย
ไม่ได้แล้วล่ะทีม OMG แม่งมีสเต็ปเทพ
ไปจังวะ 4 2 3ไปแล้วไม่3 2รอบติด <laughs> โดนเตะ <laughs> ไม่เข้าอีกแล้ว <laughs> น่าสงสารน้องอลิสาจริงเลยนะไม่เข้าสักรอบ เอาอเมริกาได้น้อยจังวะ
ใครชนไปล้มวะ
<laughs>
ออกไปเลยครับทีม OMG
ทนไม่ไหวทนไม่ไหว
โดนเตะตูดบวม
เอาไปพักนอกบ้านดีกว่าสูดอากาศบริสุทธิ์อ้าว
นี่
ไม่ออกวะ
ออกไงวะ
ต้องเดินชนกำแพงตรงเนี้ย แล้วก็กดปุ่ม Twitter มันจะมี Twitter กับ Facebook ข้างๆกดแล้วมันจะค้างแล้วมันจะเดินค้างไปเรื่อยๆ แต่แล้วแต่ดวงเอ้าอารีออกไป
เราชอบ
ไม่ออกวะอะไรเอาก่อน
เดินแล้วกดอะไรนะ
เดินค้างไปชนกระจกไปเรื่อยๆฮะแล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกปุ่ม Twitter อ่ะ มันจะเดินค้างมันจะฟึบออกไป อีนี่ก็อะไรว้าว้าว้าอะไร มา แต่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 นั่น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 แต่สยามไทยแลนด์
ยาอ่อน
เพอร์เฟก เอียดเอียดอีกรอบ กระโดดอะ
เฮ้ยใครกระโดดขึ้นแบบนั้นนะเฟลนะเว้ย
ไม่เฟล รอบนี้ไม่เฟล
ไม่เหมือนกัน
เฮ้ยทำไมวะ
ก็ไม่รู้อะแล้วแต่ดวง
ไม่โหลไม่รู้
แน่ใจเหรอ เตะรอบหนึ่ง
เปลี่ยน ใครตามมาวะจาบอุย
อุ้ยโอ้ยโดนเตะ Aree อารี
อาลี เตะพี่
อารี
อาลีเตะพี่นีโน่นะฮะ
น้อยแน่
จาบาอุ้ย ไม่โดนเวนเอ้ย เฟล
อุ้ยเตะแกว่ะ ผมลมนิสัยน้องนะโสด ก่อนจะปูดบวมไม่มากกว่านี้
ไม่ใช่น้องผม มันเป็นน้องคนละไส้กัน
โอ้ยมันเตะแกว่ะ
มันเตะอีกแล้ว เตะอะไรพี่เขาตั้งหนานะลีสา
ไม่ได้เตะ
อ่ะเขาไม่ได้เตะเขาบอกไม่ได้เตะ นีโน่คุณนีโน่คุณนี่นั่นแหละ
มั่ว
คุณมั่วละ น้องผมไม่ได้เตะคุณเลย
รู้ได้ไง
แต่เขาบอกไม่ได้เตะ เชื่อน้อง
ก็เมื่อกี้เตะไปรอบนึงอ่ะหลายรอบเลยอ่ะกว่าจะมาเนี่ย
สี่เมื่อกี้
อุ้ย ไอ้อ้วน
เตะ
อีตามไม่ทันอ่ะนะ
นั่นแหละ
โอ้ย fail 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 ไปกันไวตั้งออกกันด้วยดิหนู
เดี๋ยวอลีโลอลีควรจะพูดคำนี้
เฮ้ยจาบะอุย
ไม่ fail อีกแล้วไม่ fail อีกแล้ว
โอ้ยอะไรอะจาบะอุย
จ้าบุยจ้าบุย
เฮ้ยช้าๆกันหน่อย
เรียนเร็วๆกันหน่อย เอื้อ combo two หยุด combo three combo four อีกอันเดียวอีกอันเดียวเขาจะได้ max boost แล้ว เอาหมดเวนเอ้ย ตรงนี้มันจะมี combo four แล้วจริงๆ
Yes แม็ก
max booster
เฮ้ยกูเกรียนไปถีบเขาอะไรเข้าที่หนึ่ง
ฮ่า max boost เข้าที่สอง เหนื่อย
เชื่อดิเขาพิมพ์ด่าเขาแน่เลยอ่ะตาย
เกือบละกรู เมื่อกี้ถีบใครถีบจาโบอุยเหรอ
<laughs> ดูชุดเขาดิขอดูชุดบ้าง
พอ
ดูชุดไหนชุด X เซ็กซี่เหลือเกิน อ๋อหูใส่อย่างเยอะน่าถึงเร็ว
ขี้โกงเอาออกให้หมด
speed 40หู speed 8ไอเวน strength 8 เทคนิค
เอาออกให้หมด
8เทคนิคโอ้โหเทคนิค16
เอาออกให้หมด เอาออกให้หมด
เอาเฮ้ยมาไงวะไอ้สัส
เอาออก
เอ้าหลุดไปได้ไง เงิบ
เงิบเงิบเลย
โน่โหดว่ะติดของยังโหดอะถึงว่าอย่างเร็ว
เอามาแบ่งกันบ้าง
ใช้ไป 4,200
<laughs> 4,200โอ้
4,200แค่ชุดนะ
อ๋อ
แต่การ์ดนี่อีกหลายพัน
เดี๋ยวต้องเติมแล้วเดี๋ยวต้องเติมแล้วเกมนี้ไม่ได้ขอโปรสักเกมหนึ่ง
เฮ้ย ไม่ต้องเติมหรอกเราหาเองนี่แหละด่านละ100อ่ะ
ด่านละ100 10 ด่าน1,000เอง
เร็วครับเร็ว บอกแล้วเทคนิคมันจะเพิ่มเวลากระโดดของพวกนี้มันจะเร็ว
มันจะเร็วใช่ไหม เดี๋ยวจบด่านนี้พอก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาต่อพันสองทีหลัง ฮะ
มาวะ
ที่จะเต็ม
เติม
ของมันจะเต็ม
มันเนาะ
แป๊บ
โซนน้องแซงได้ไงโซนเกรียนจริงๆนะ
ขอโทษครับขอโทษครับ ตัวผู้หญิงมันไวกว่าบอกไม่กี่ครั้งเกี่
ไม่เกี่ย
เกี่ยวเว้ย
ยว
ว
ตัวผู้หญิงมันไวกว่า
ไม่เกี่ยวตัวผู้ชายแข็งแรงกว่า
ค่ามัน บางอัน ตัวนี้ก็ด้อยบางตัวนี้ก็เก่ง
ค่า speed มันเยอะกว่าอีกตัวผู้หญิงเนี่ย
speed แต่พวก strength agility ตัวผู้ชายเยอะกว่า
ผู้หญิงเนี่ยเห็นไหมผู้หญิงไปอย่างพิว ผู้หญิงมันตัวเล็กอะโอเคเนี่ย
ผู้หญิงขนาดเป็นคอริโอเนี่ย
โอ้ยเอาอุ้ยค้างหูแหลก เยอะ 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 คอมโบ อะไรวะเนี่ย excellent excellent good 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 excellent ไม่มี perfect ติดมาเลย ไปกันไวจังว่าอีตัวผู้หญิงเนี่ย ฮะ
สี่ สาม
โอ้เขาทำหมดเลย
สอง หนึ่ง
มันพิมพ์อะไรมันวะ
สกามสมามันพิมพ์อะไรของมันวะ
มันพิมพ์อะไรวะ
เกือบไม่ทัน
เกือบไม่ทันเนาะเกือบไม่ทันภาษาของ มนุษย์ชาวถ้ำโบราณนะฮะ โอเคต่อ part 2บ๊ายบาย